I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 30 กันยายนนะคะ อันกำลังจะเดินทางไปน้ำตกโกรกอีดกนะทุกคน วันนี้เราจะฉายเดี่ยวนะ แบบอะไรนะ เดินขึ้นน้ำตกรอบสุดท้ายพอดี อันไปประมาณ9โมงนิดๆอ่ะ ก็ไปถึงนู่นประมาณ9โมงนิดๆ9โมงครึ่ง เพราะว่ารอบสุดท้ายมัน10โมงใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะ ว่าจะไปทันหรือเปล่า ตอนนี้เหลืออีก10นาทีก็ถึงแล้วนะ ด้านหน้าของอัน ทุกคนคะ ตอนนี้อันลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกำลังจะเดินทางไปจุดเริ่มเดินของน้ำตกโกรกอีดกนะคะ เราได้อภิสิทธิ์ชนนะคะ นั่งบนรถกระบะเลย <laughs> เมื่อกี้รถรางเขาไปแล้วนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้อันถึงจุดเริ่มเดินแล้วนี่ เขาพามาจอดตรงนี้นะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวอันรอเข้าคิวก่อนนะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะ
เส้นทางเดินป่าระยะทางโดยรวม ไปกลับประมาณ
ว้าว
8 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่นำทางทุกกลุ่มเพื่อความปลอดภัย
จุดแรกเดินลุยน้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะเหนื่อยเหมือนเขา15ชั้นไหมนะ เราก็ไม่ค่อยเดินป่า ไปแต่ทะเลกับเกาะนะคะกินได้ไหม <laughs> หิวเห็ด ทุกคนด้านหน้าของอันคือเห็ดแชมเปญนะจ๊ะ พี่เขาบอกว่ากินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้นะ ทุกคนรอเดินมาสักพักนึง เหงื่อเริ่มออกละ
โรงพยาบาลมีวอเปล่าหมอ ฮะ มีวอไป
ว่า
วอไปหาเลย
ที่โคลนเยอะมาก มีแต่โคลน
ช็อกโกแลต
ถ่ายดิ มาถ่ายให้
หมอไม่หัวแถวได้อยู่ช็อกโกแลตจ้ะ
มาป่ะ
No
โอ้ยหมื่นเนาะ
ลงไปเลย
<laughs>
เปลี่ยนโทรศัพท์ก่อน
เดินแป๊บเดียว
ทำให้ดูก่อน
นี่ไง เอา
เอา
นี่ไง บ่อช็อกโกแลตมาแล้วต้องลุย
เอา
เดี๋ยวมาไม่ถึง
ทุกคนถ้าใครมาระวังพี่คนนี้เขาแกล้งนะคะเขาบอกว่าให้เราเอาไปจุ่มบ่อโคลน
เมื่อกี้ผมมาทางลัดผมเพิ่งได้เปิดเห็นไหม
ฮะ
ที่คุณมาเปิดกันของผมเนี่ยเพิ่งมาเปิดตรงเนี้ย
อ้าว
ผมจะให้ลูกค้าผมทรมานครับผมชอบผมซาดิส
<laughs> ใครจะมาก็มาเด้ออย่าเจอพี่คนนี้นะ
มารอบสุดท้ายครับเจอทุกคนครับ
<laughs>
ไปถึงคลองที่3อ่ะถึงจะไม่มีโคลน
เดี๋ยวมันก็ล้างน้ำให้เราแล้วค่ะ
นะนี่ไงถึงน้ำแล้ว
ใช่
แล้วไปอีกนี่ก็น้ำจากน้ำคลองนั้นก็ยาวแล้วทีนี้
น้ำทั้งนั้น
เมื่อกี้น้องเข้าใจว่าตรงนั้นเป็นคลองน้ำใช่ไหมลงเล่นอ่ะ อันนั้นเขาไม่ได้เรียกคลองนะครับเขาเรียกโคลนนะครับ
ครับอาบน้ำ
ผมว่าเนาะเด็กในเมืองไม่รู้แบบคลองหรือโคลน
ไปจ้ะ ดูข้างหลังกันดิ
เข้าพรมก่อน
พี่ไทยหนูสิ
ถ่ายไปเลยนะไปตัดเอานะ
เข้าไปทำไมอ่ะ
มันเข้าไปข้างในไง
อยู่ต้นไม้
เอาไปตัดเอาใช่ไหม
อยู่ในโพรงต้นไม้ มันจะยากช่วงไหนคะพี่ ทาง
เริ่มตั้งแต่ชั้น2นะครับ
ชั้น2โอเค อันนี้เรายังไม่ถึงชั้น 1นะจ๊ะฮะ
เห็นยังเดี๋ยวหยุดก่อนเห็นไทยเอาว่ารูปขวดยัง
นี่เหรอคะ
รูปโถเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะทุกคนนี่ถาวรรูปโถพี่เขาบอก <laughs> เหมือนน้ำเต้ามากกว่านั้นเนี่ยดูสิ
แต่ว่าคนจะไม่ค่อยสังเกตเดินเลยกัน
ใช่หนูก็ไม่เห็นแล้วเนี่ยตอนแรก แต่ทุกคนแต่ที่นี่อ่ะคือไม่ค่อยมีผีเสื้อนะ
เดี๋ยวพฤศจิกา
อ๋อพฤศจิกา พฤศจิกาจะเป็นฤดูผีเสื้อนะทุกคน
เดินตามคลองตามอะไรมันจะเริ่มเยอะแล้วน้ำลดผีเสื้อก็จะเริ่มเยอะ
อุ้ยมีต้นพริกด้วยทุกคนดูดิ ว้าว
มันมีหลายต้น
ใครปลูกนะ
นกมันก็คาบมา
อ๋อ นกคาบพริก
พวกนกเล็กๆหรือพวกสัตว์ใหญ่ๆมันจะเป็น เหมือนสัตว์ที่ปลูกป่าอย่างหนึ่งครับเวลาเขากินเนี่ยเขาก็จะเดินไปอึทิ้งไว้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ดีนะทุกคน
แล้วมันก็จะงอกขึ้นมา
อีกแล้วครับท่าน
จากตอนนี้เราก็จะเดินยาวเลยนะถึงชั้นหนึ่งล้างเท้าให้สะอาดไว้เลย
โอเคค่ะ
ไม่มีโคลนนะ
เขาบอกให้ล้างเท้าให้สะอาดทุกคน ทุกคนคะเดินมาถึงตรงเนี้ยประมาณโลนิดๆนะถึงคลอง3นะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอชั้นหนึ่งเลยนะ หนทางอีกยาวไกล
คุณหนึ่งเลย
ว้าว เห็ดอะไรคะเนี่ย
อันนี้เห็ดตะกู อันนู้นเห็ดตะกูทอง
ตะกู
อันนี้
ทุกคนเห็ดตะกูทอง อ๋อ ตะกูทอง อันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
ลักษณะเดียวกันเห็ด
เอาไปต้มได้
น่าจะ
เห็ดลินจือเอาไม่ได้
ไม่ได้มันเป็น ตระกูลเดียวกันแต่ไม่รู้ว่า ใช้แทนกันได้หรือเปล่า
อ๋อ
อันนั้นยังไม่ได้ศึกษา
ต้มไม่ได้นะทุกคน อย่าไปกินมั่วนะคะเห็ดในป่าน่ะ
กินไปชัดเลยนะ
ใช่ ซีเลยซีแง่แก
จับเลย
ทุกคนต้นกะเหรี่ยง นะคะ
อันนี้จุดถ่ายรูปก่อนถึงจุดพัก
โอ้ เหนื่อยมากทุกคน นี่ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นหนึ่งค่ะ จุดนี้เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะทุกคน นี่หินนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อ ต้นพญาสัตบรรณ ด้านหลังของอัน ต้นพญาสัตบรรณ คนอื่นเขามาเขามีคนถ่ายรูปให้ แต่ เรา เน้นวิดีโอแล้วกัน ไม่ต้องให้ใครถ่ายให้ค่ะ ว้าว ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยอะดู น้ำตก ข้างทางนะคะ คนเยอะนะด้านหน้าเราอะ ใบไม้ร่วง ทุกคนคะตอนนี้อันอยู่ชั้นที่หนึ่งแล้ว เฮ้เห็นปะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นาโอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะ อันนี้น่าจะชั้นที่สอง ถึงแล้ว คิดว่าตรงนี้ชั้นสองแน่นอน ชั้น2ด้านหลังของอัน นะคะ ว้าว อ๋อตรงนี้ค่ะสามารถยืนได้ อันเนี้ย ชั้น2ทุกคน โอ้เชือกบนหัว ยังเอา เราต้องจับแล้วแหละจังหวะนี้เดี๋ยวร่วง นะคะ ชิวๆไม่มีอยู่จริง
เย็นไหมคะน้ำ
เย็นมาก
เจ็บไปครึ่งตัว เมื่อกี้เห็นจมเลย
เย็นมากค่ะ คนมันต้องข้ามไป ตรงจุดนี้ นะคะ ทางขึ้น ชั้นที่3มันต้องจับเชือก หรือว่าถ้าใครไม่จับก็ได้นะชิวๆไป ชิวๆอ่ะ ข้างล่างนะ ไม่เย็นนะเนี่ยตรงนี้ เพื่อนๆคะด้านหลังของอัน น้ำตกโกรกอีดกชั้นที่3นะคะ เหลืออีกไกลไหมพี่ชั้น4
ไม่ไกล
ไม่ไกลทุกคนไม่ไกลเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
4-5 ติดกัน
โอเค
4-5ติดกัน
มันติดกันทุกคน ก็ไม่ไกลมากแต่ว่ามันน่าจะไกลลงชั้น7อ่ะ ชั้น7ไกลเกิน โอเค let's go ทุกคน ไปค่ะ กลับทางเดิม เพื่อความระมัดระวัง เพื่อนๆตอนนี้อันอยู่ที่ชั้นที่4แล้วนะ นี่ สูงมาจากตรงนู้นเลยนะคะ ชั้น4ต่อไปชั้นที่5นะคะทุกคน น้ำจะเย็นไหมเนี่ย จะ ชั้นเท่าไหร่ไม่รู้
ใจเขาสวยอ่ะเฮ้ยต้องถ่ายรูปลงไปอะน้องย้อนขึ้นมา
ชั้น 5 เขาบอกว่าให้เรา ลงมาทาง ซ้ายมือซอกหิน ถ่ายรูปสวย เพราะว่า สวยจริง เย็นเวอร์ ทุกคนคะอันนี้คือจุดตรงซ้ายมือนะเขาให้เราเดินลงมานะคะ มันจะสวย ค่ะ ว้าว สวยจริง ทุกคน ตอนนี้อันก็เดินมาถึงชั้น5นะนี่ด้านหลัง เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกเห็นไหม ขวามือโคตรสูงนะทุกคน แบบ โหดูดิ ถ้าใครเดินลงมาแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะคะถ้าแบบรีบขึ้นนะของอันมาสุดท้ายแล้วไม่ต้องรีบ โอเคแล้วเดินกันต่อดีกว่าค่ะ โอ้ดูอันเดินขึ้นมาเนี่ยน่ากลัวชิบเป่งเลย ไปจ้ะ Let's go ทุกคนคะตอนนี้เขาให้เราแวะพักนะประมาณ 12 นาฬิกานะเที่ยงพอดีอะ เดินมาได้หน่อยนึงแวะทานข้าว ว้าว สูงนะทุกคนดูด้านหลังกันดิ โคตรสูงอะ สูงเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชือกเชือก เชือกทำร้าย คนเยอะ
นี่บอกให้เราชั้น7ยาว
คนเยอะ พี่เขาบอกชั้น7อีกนิดนึง อีกนิดนึง นิดนึงประมาณ3 ชั่วโมง
ไม่ถึงประมาณชั่วโมงนึง
ชั่วโมงนึงโอ้โหชิวๆคนแต่ว่าขาลงมันก็จะเหนื่อย
เราแวะถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวนี้มันมีชั้นที่แวะถ่ายรูปมันก็จะประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ แต่ของอันไม่ได้แวะแบบว่าถ่ายรูปนะทุกคนก็ให้พี่เขาถ่ายให้มันจะมีแบบให้เราถ่ายรูปเป็นจุดเป็นจุดนะคะ หนูชวนใครมาเขาไม่มา
เหรอ
เหนื่อย
ก็กลัวถูกหลอกกันเลย
ใช่รอบที่แล้วหนูพาไปขึ้นเขากระโจมแต่ว่านั่งโฟวิวไงเราไม่ต้องเดิน
เหรอ
มันบอกไม่มาแล้ว
มีกระดาษไปโฟวิว
ใช่มันไม่มาแล้ว <laughs> ไม่มีใครมากับเราได้แล้วทุกคน ก็เลยมาคนเดียวนะคะ ชิวๆไป ทุกคนคะตอนนี้อันถึงน้ำตกโกรกอีดกชั้นที่6แล้วนะคะ ขนมแล้ว ขอบคุณค่ะ เย็น ชื่นใจอะทุกคน ดู อันนี้ยังไม่ถึงนะเนี่ยเหลืออีกชั้นหนึ่ง อีกชั้น6นะทุกคน ชั้น6ทุกคนชั้น6ว้าเย็น โนวันจุ่มแล้วเนี่ย ว้า เย็นอ่ะ มันก็ก้อนหินก้อนหิน ไอ้ตรงนี้มันต้องปีนหินเยอะอะ ปีนหินเยอะไปหน่อย ทุกคนดูด้านบนนั่นสิ อุ๊ยอันนี้หรือเปล่า ถึงแล้วเนี่ย ทุกคนคะเขาบอกเราว่าด้านบนว่างแล้วนะคะชั้น7ไป let's go ว้าว ทุกคน คนเยอะมากเลยอ่ะ นี่ขนาดเรามารอบสุดท้ายนะคะเนี่ย อะไรคะ อะยัง เอามาอะไรอ่ะ อะไร
ให้จับ
อ๋อ นึกว่าให้อะไรนึกว่าให้แบงค์ <laughs>
ใช่
ไปค่ะไปค่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่ออันค่ะ
เออ หาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง
สุดท้ายมารอบสุดท้าย ว้าว คนเยอะ คนเยอะค่ะ
จับเชือกไปเดี๋ยวลื่น
แพ้ เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นทุกคน ทางแบบยากมาก ว้าว ทางไหนวะ ได้ไหม ก็ขึ้นนี่เหรอคะ ว้าว จะล่วงล่วงขอโทษค่ะ ไปจ้า โอ
แล้วก็ขึ้นถ่ายรูปข้างบนก่อนนะครับ
เคค่ะ
แอนนี่ วีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสาย
โอ้ยรอตั้งนาน
อะไรนะ
สวย
โอเค มีพวก
ตัวจริงสวยกว่าอีก
ขอบคุณค่ะ เขินเขิน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน นะ
พี่ไปเลยนะ
ค่ะ
ไปถ่ายรูปข้างบนหรือเปล่า
โอ้ย ตัวจริงสวยกว่าเขินเลย หลอกหรือเปล่า อ๋อ ทุกคนเขาถ่ายรูปกันตรงนี้ ทุกคน เรามาถึง ชั้นบนแล้วโกรกอีดกชั้น 7ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงน้ำตกโกรกอีดกแล้วค่ะ <laughs> ไม่เหนื่อยถ้าใครจะมาก็มาได้นะคะ สูงเวอร์ แต่ว่าเราไม่สามารถใส่บิกินี่ได้นะคะทุกคน ทุกคนคะน้ำตกโคตรสูงนะดู ไปเดี๋ยวเราลงไปตรงจุดนู้นดีกว่าเขามีการถ่ายรูปกันด้วยนะคะ ประมาณบ่าย 2พอดี ตากล้องกลับไปแล้วเรายังไม่ได้ถ่ายรูปไม่เป็นไรเราเอากล้องนี้ละถ่ายนะคะทุกคนด้านหลังของอัน ว้าว สูงเวอร์นะ เนี่ยสูงไปยันนู่นไม่รู้กี่เมตรนะคะ เรารอถ่าย ทุกคนคะตอนนี้อันอยู่ที่น้ำตกโกรกอีดกแล้วนะคะนี่ ว้าว โคตรสูง โคตรอันตราย สวยนะ โอ้โห คือแบบ โดชุ่มฉ่ำมากเห็นปะ อ๋อ <laughs> ทุกคนคะเดี๋ยวอันจะลงแล้วนะคะนี่สุดท้ายแล้วไม่มีใครแล้วนะคะอุ๊บสุดท้ายจริงๆ
ไปเลย
ว้าว
นี่มาเลยค่ะ ลุยลุยลุย
<laughs> ลุยค่ะ
ระวังลื่นนะครับ
ค่ะ โอ้ไกด์ที่ดูแลดีนะทุกคน
ครับ นะครับ ตัดเฉียงตรงนี้
ว้าว
ก่อนก่อน ระวังจะมีหลุมอยู่
หลุมโอเค
ครับ
โอเค <laughs> 1 2 3 หลุมนี่นะ
เอาไหมถ่ายเราใหม่
คนได้เล่นน้ำแล้ว เล่นน้ำเล่นน้ำ นี่นะคะ นี่คือการเล่นน้ำ สมาธิ ลงก่อนลงก่อน มัวจะถ่ายรูป นะคะ ช้าสุดในกลุ่ม อย่างนี้แหละทุกคนถ้าใครมาทำคอนเทนต์อ่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้ เหมือนเรามาโปรโมทให้เขาอ่ะทุกคน คลิปหน้าต้องจัดอีกแล้วนะเนี่ย ไปไหนดีล่ะ ทุกคนว่าไปไหนดีคลิปหน้า <laughs> มืดเลย กินแต่ข้าวตอน10 โมงยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย เราขี้เกียจ ถ้าแบบว่ากินข้าวมากเดี๋ยวมันจะหนักท้องไงทุกคน ว้าว
อันนี้ถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้ว เรียบร้อยค่ะ
ครับ
ชิวๆอ่ะทุกคน หรือเปล่า เปียกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย คนอื่นเขาไม่เล่นนะแต่เราเล่นอยู่ นะคะ
หน้าแล้วพี่บี
ฮะ
เอาลูกงูไปเลี้ยงไหม
อะไรนะ โอ๊ยไม่กลัวหรอก <laughs> ไกด์ที่นี่ขี้แกล้งนะทุกคนถ้าใครมา
ใครแกล้งยังไม่ได้แกล้งเลย
พี่คนนี้ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งคนนี้ไม่แกล้งถ่ายรูปให้เรา
ลูกงูลูกงู
คนนี้แกล้ง อะไรลูกงู
ได้รูปเยอะไหม
เยอะมันเขามีพี่คนนั้นถ่ายให้ด้วย
ไม่บอกก็ได้เอากล้องมา
แค่พี่ก็เป็นร้อยแล้ว เพื่อนๆคะตอนนี้อัน เดินออกมาจะถึงปากทางแล้ว รู้สึกว่า ไม่เหนื่อยจนเกินไปแต่มันก็จะตึงนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครเดินป่าบ่อยๆก็คงจะ ไม่เหนื่อย ก็มีเชือกให้เกาะแล้วก็เกาะไว้ก่อน สวยนะดูดิด้านเนี้ย ด้านนี้ก็สวย น่าเล่นน้ำมาก ทุกคนคะตอนนี้อันมาถึงรถแล้วนะนี่